เอาดีดอยู่โต๊ะทำไมมันดังเนี่ย
ตอนนี้ดังไหม เป็นบางวันก็ไม่ดี
เขาสตูตู้เต็มแล้วนะน้องหญิงอ่ะ เขาสตูตู้เต็มแล้ว มาค่ะ
มาเลยค่ะ
เอาพัง
เออ
เมื่อกี้ยังดังอยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้เสียงไม่ดีแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันเสาร์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ วันนี้นะคะนำรถสวยนะคะ ประหยัดน้ำมัน
ที่สุดเลย
number one นะบอกเลย
ค่ะ
ที่สุดเลยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะลูกค้า
โอ้โห
ต้องบอกได้เลย Nissan March นะคะครองใจวัยรุ่นนะน้องหญิง
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
จอดที่ไหนก็ได้ขายนะคะพี่
ค่ะ
วันนี้มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ
มีเกียร์ดาด้วยนะ
เออ ปีใหม่
ค่ะ
เลขไมล์น้อย
ไมล์น้อย
สภาพดีมาก
ค่ะ
ลูกค้าคันนี้พี่ฟ้าเพิ่งรีวิวผ่าน TikTok ไปเมื่อเช้าใครดูหรือยัง
มาแล้วใครที่ตามหานิสสันมาร์ช
ยังไม่ลงเหรอ อ่าโอเคได้ มาหรือยังคะ มากี่ท่านแล้วคะ สวัสดีพี่อภิชาติค่ะ วันนี้กิ้งหายอ่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ผมพัง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จอง หกสิบหก บาทค่ะพี่ขาเป็นเจ้าของได้ทุกคันเลยนะคะสำหรับที่เรามาไลฟ์สดวันนี้
ค่ะ
หรือข้างในร้านทุกคันเลย จองแค่ หกสิบหก บาทได้ส่วนลด สองหมื่น บาททุกคันเลย
ทุกคันเลยมอบให้กันไปเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
ลูกค้าขาใครที่ตามหา Nissan March อ่ะพี่ฟ้า ตอนนี้มาแล้ว ตอนนั้นช่วงก่อนที่ไม่มีของเนาะ
ถามเยอะมาก
หากันเยอะมาก Nissan March Nissan March วันนี้มาแล้วพี่ จัดให้จุกๆสามคันเลย
จัดไปเลย
ค่ะ
โอ้โห รถสวยพี่มาแล้ว อันนี้รถน่าจะ recheck ค่ะ
อ๋อ รถพิจิตรหรือเปล่า
recheck อ่า recheck จอดข้างนอกเลยลูก
อ่าไวแท็ก
อันนี้ค่ะ Wildtrak Ford Wildtrak เข้ามาใหม่นะคะลูกค้า
โอ้โห จะบอกว่าตัวนี้หน้าใหม่เลยนะ
สวยจัด มาด้าสองเข้ามาใหม่ค่ะลูกค้า
มาหน้าสองนี้รถรุ่นเดียวกับเซลล์หญิงเลย
รถรุ่น
ปีสิบเก้า รุ่นเดียวกันเป๊ะเลย
อย่างก็โมโห อย่างก็โมโหว่าใส่มาด่าอยู่
<laughs> โทรหาได้เลยนะค่ะเซลล์ฟอน <laughs> จ้า
อ่ะ อ่ะโอเคมา ม่วนม่วนโทอ่ะโอเคค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะนำรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าต้องครองใจวัยรุ่นเพราะอะไรต่อไปไหนจอดง่ายมากน้องหญิง
ใช่พี่ฟ้า
จอดได้ง่ายแบบสุดๆแต่ว่านี่เห็นงานกาชาดก่อ
แวะเซเว่นได้ข้างทาง เจ้า
งานกาชาดใช่ไหมงานฤดูหนาว
งานฤดูหนาวเชียงใหม่
เอ อ มันแคบมากเลย แล้ว Nissan March นี่แหละ เป็นคนที่เข้าซอยได้ง่ายกว่า
ใช่
นะ บอกได้เลยนะคะ ไปง่ายมาง่ายจอดง่ายประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็สวยเลขไมล์น้อย
สวยเลขไม่น้อย
สภาพ number one นะคะ วันนี้ที่นำมาให้ชมมีทั้งเกียร์ออโต้ มีทั้งเกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้า
ค่ะ
คันนี้นะคะเป็นหนึ่งคันนะคะที่พี่ฟ้ารีวิวเป็นแต่ขับไม่เป็น
ค่ะ เกียร์ดาเนาะคันนี้ปีหกสอง
ใช่ค่ะเครื่องยนต์สามจุดไอเครื่องยนต์พันสามนะ ลูกค้าพันสองนะคะสามสูบค่ะ
ค่ะ
ประหยัดน้ำมันมาก ยี่สิบสาม ต่อกิโลลิตรนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีล้อแม็กให้แล้วนะ ลูกค้ายางใหม่ให้เลยสี่เส้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ก่อนออกนะคะ
โอ้ แต่งแม็กเรียบร้อยนะคะ
อ่าสวยมาก สวยมากเลยน้องหญิง
สวยจริง
อ่ะมาสีบรอนซ์ด้วยนะคะ คุณพี่ขาใครที่หา NISSAN MARCH อยู่นะคะ คันนี้นะคะสวยสดประหลัดบอกเลยนะคะ ภายในนะเป็นสีดำนะพี่ ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี้เปิดและแอร์เย็นเจี๊ยบเลยน้องหญิง
โอ้ แอร์เนี่ยเย็นแน่นอนเพราะว่ารถเลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ปีใหม่ แต่ก่อนออกเราก็เช็คสภาพแอร์ให้ด้วยเนาะ ก่อนออกนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำยาองค์น้ำยาแอร์เติมให้เรียบร้อยนะคะ
ผ้าผ้าจอดไว้ตั้งหน้ากันด้วย
ลูกค้าค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ เดี๋ยวก่อนออกทำความสะอาดให้นะคะ เบาะมีคราบเปื้อนตรงไหนเป็นฝุ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราสปาให้ใหม่ทั้งคันเลย
บอกผ้าน้องบอก
เอาพี่พูดหนังเหรอ
เออ
เอาเหรอ
น้องหญิงพูดหนัง
เออ
อ่ะข้างหลังกว้างขวาง
เป็นเบาะผ้าขออภัยค่ะ
กว้างหลังกว้างขวาง
ด้านหลังนะคะ ใครบอกว่าเล็กพี่ฟ้า
อืม
หนูว่าโอเคเลยนะคะ มันก็ใส่ของได้ปกติเลย ตะกร้ากล่องหรือว่า
น้องหญิงดึงให้หน่อยฝั่งนู้นอ่ะ
สัมภาระ ผู้หญิงนะคะ คุณผู้หญิงคนไหนที่มีแบบรองเท้ากระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะใส่ได้หมดเลยลูกค้าพับเบาะก็จะกว้างขึ้นนะคะ
นี่
เครื่องยนต์พันสอง ECO CAR แต่เดินทางไกลไม่ต้องห่วงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยงามนะคะ แล้วคันนี้
ใช่เลย
สวยนะ การันตีเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจม่น้ำนะคะ
นี
ข้างในสวยสดมาก แม่แรงยางอะไหล่อยู่เดิมอยู่ครบทุกอย่างดีหมดเลยนะคะพี่
ค่ะ
อ่า คันนี้นะคะบอกราคาเลยดีกว่าขายถูกมาก
บอกราคากันเลยดีกว่านะคะ ลูกค้าค่ะถูกเท่าไหร่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
จองเพียง หกสิบหก บาทให้ส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้ปี หกสอง เกียร์ดานะ ต้องบอกก่อน เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
แม่
บาทนะคะ
แม่เจ้า
เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ พี่ขา เป็นรถกลุ่มหนึ่งที่ผ่อนประหยัดอีกแล้วนะคะ
แม่
ลูกค้าค่างวดประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ เพราะฉะนั้นจัดไปเลยคันนี้เป็นสีบอลเทาด้วยนะคะ สีเทาเงินแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเรียกนะ
ค่ะ
บอลบอลเทาอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านี่เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ล้อแม็กแตกล้อแม็กแต่งขอบทองมาให้เรียบร้อยนะเจ้า ย้ำอีกทีปี หกสอง นะคะสำหรับ NISSAN MARCH คันนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ตามหารถเล็กไว้ใช้จะเอาไปซื้อเพิ่มรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ซื้อใช้ในสำนักงาน หรือว่าน้องๆนักศึกษา อยากให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้อย่างเงี้ย แนะนำเลยนะคะ คันนี้เลย
สวยมาก
เจ้าสวย
number one เลย
เดี๋ยวล้างชงทำความสะอาดก็จะยิ่งสวยกว่านี้นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ใช้งานอย่างเดียวนะคะสำหรับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ค่ะ
ลด สองหมื่น เหลือ สอง แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน สี่พัน กว่าบาท
สี่พัน กว่าบาท
ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
โอเค ฝากไปด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ มาโฉลกลูกค้านะคะ วันอังคารใช้ได้ทุกสีเลยที่เอามาให้ดูวันนี้ แต่สีขาวใช้ไม่ได้นะคะ สีดำค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ปี หกห้า ทั้งสองคันเลยใช่ไหมน้องหญิง
ใช่ค่ะ
อ่า ราคาดีนะคะ ต้องโดนนะ ไม่วิ่งแค่ หมื่นสี่พัน โลคันไหนคะเนี่ย
หมื่นสี่พันโลเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปิดเลขไมค์ก่อน
อ่าเดี๋ยวเปิดเลขไมค์ก่อนน้องเป็นแฝดกันเกินนะพี่ฟ้า
เหมือนกันเดะ
มุนินมุตา
มุนินมุตะ
มุนินมุตากาสลองสองปีบ
<laughs> อู้ไปเรื่อยนะคะน้องหญิงอะ
มันมาแตะคันไหนเอ่ย
ไม่ตัวไหน
ฮะ
ตัวไหน
สามแสนเก้าเก้าสามเก้าเก้าไหมคันที่ไม่น้อยอ่ะ
ทำไมสี่พันโลเอ้ยสี่พันโลอ่ะสาม
คันนี้ไม่หมื่นสี่อันเนี้ย
อ่าอันนี้อันอันนี้อันนี้สามแปดห้าที่พี่ฟ้านั่ง
อ่าโอเคอันนี้สามแปดห้าค่ะ
ค่ะ โอเคนี่ดูไฟหน้านะคะไฟด้านหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะคะลูกค้าขาไฟตัดหมอกอ่าทางเดียวมันจะปิดไปแล้วนะคะสองข้างนะคะนี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นตัวหน้าใหม่ไฟโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าค่ะแล้วก็ส่วนของด้านล่างเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี เนาะหลอด แอล อี ดี เพิ่มความสวย
เห็นความต่างแล้วพี่
ฮะ
นี่ไงเสาอากาศ
อ๋อเสาอากาศมีแล้วจิ๋วๆนะคะลูกค้าค่ะคันนี้สีดำใครเกิดวันอังคารนะหรือใครชอบนิสสันมาร์ชสีดำมามาดูภายในกันเลยค่ะพี่ฟ้าเป็นไงบ้าง
มา มาเลยค่ะ ข้างในนะคะ คันนี้ไม่วิ่งแค่ หมื่นสี่พัน กิโลนะคะ นี่มีแอร์แบ็กคู่ให้แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ ทุกอย่างใหม่สดมาก รถปี หกห้า นะคะ ข้างบนดูสิพี่ยังไม่มีการใช้งานเลยเขาซื้อไปทำอะไรน้องฟ้าก็งงเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ใช้งานได้หมดทุกจุดนะคะสำหรับกันแดดนะคะ ยังไม่มีการเปิดใช้งานเลย ไฟออกนะคะ ทุกหลอดทุกดวงนะคะนิสสันมาร์ชเพราะฉะนั้นพร้อมขายแล้วนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ คุณพี่ขาเปิดวิทยุนะคะ เปิดได้เลย ใช้งาน ซี ดี ได้ด้วยนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ที่ชาร์จแบตค่ะคุณพี่มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นี่เลิศ
โอ้โห รถยวบ เกียร์ออโต้
มึงถ้าเอาขึ้นแม่กำปองนี่เอาตายพักสิแน่นอนเลยอะ
หนูบอกเลย
ขึ้นแม่กำปองนี่ตายคู่
เอาจอยไว้ลุ่มแล้วขึ้นรถส่งแถวเตอะมันต้องเสี่ยง
เออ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 
เออ
เอาเปิดเปิดให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ
มีที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะตรงเกะอะ
คู่มือไม่มีอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นระบบออนไลน์เหมือนแล้วเนาะตอนนี้เนาะอ่าโอเคค่ะ ไปดูข้างหลังกันนะคะ กว้างขวางไหมคะน้องหญิงคะ
กว้างมากเลยนะคะลูกค้าค่ะใครว่ารถเล็กนั่งไม่สะดวกนะคะเจ้าหญิงนั่งให้ดูก็คือน้องปรับเบาะออกมาแต่ที่เหลือวางขานะคะก็ยังเหลืออยู่เนาะแล้วก็ ใครแบบว่ามีกระเป๋าอย่างเงี้ยก็ยังวางได้อยู่นะพี่ฟ้า
อ่า
มันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะคะสำหรับ NISSAN MARCH ก็คือกว้างขวางสะดวกสบายและที่สำคัญคันนี้ใหม่มาก
ไป
ไม่มีรอยแบบเปื้อนคราบเปื้อนอะไรเลยนะคะ ยิ่งล้างทำความสะอาดยิ่งใหม่นะคะ ลูกค้าขาพลาสติกตรงสาย belt ยังอยู่นะคะ แล้วก็พลาสติกตรงที่บังแดดก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว อ่า มาดูในส่วนของโฉมที่จะเปลี่ยนด้านหลังเปลี่ยนเยอะไหมจากตัวปีหกสองนะคะ ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะ อาจจะเป็นไฟที่เปลี่ยนไปนะคะ ตัวนั้นจะเป็นไฟ อันนี้เพิ่มหลอดมาเป็นวงกลมด้านในนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นขึ้น แต่ตัวปีหกสองเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้เขาจะไม่มีหลอดไฟด้านในนะ โอเค
สวยงามนะคะ
สวยงาม
โอ้นิสสันมาร์ช
สีดำสวยอ่ะ สะอาดสะอ้านคันนี้ใหม่หมดทุกอย่าง สาย belt มีปลอกพลาสติกครอบไว้นะคะ ที่บังแดดก็มีครอบไว้นะคะ ยังไม่ได้ดึงออกเลยพี่ขา
ใช่ค่ะ
นี
อ่า
่
คันนี้ขายถูกนะคะ เดี๋ยวคิดคำนวณค่างวดให้ดูเลย สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
แปดหมื่นห้าพันบาท
อ่า ผ่อนเท่าไหร่
ลดสองหมื่นได้ไหมพี่ฟ้า
ผ่อนเท่าไหร่ อ่ะ ลดสองหมื่นได้ อันนี้ยังไม่ได้ลดนะ ผ่อนแค่นี้ลูกค้าไปออกมือหนึ่งพี่อาจจะต้องได้ดาวนะคะ แต่ถ้าพี่มาที่หนูนะ พี่ผ่อนคันนี้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะ ดอกเบี้ยสามารถลดได้อีกนะคะพี่ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มือสองมีนะคะ รถมือหนึ่งก็มีแต่เขาบวกเข้าไปในส่วนของตัวรถแล้วนะคะ
ราคาแล้วเนาะ
ใช่ คุณพี่ก็จะสงสัยว่าทำไมมีแวตมีค่ะ
ค่ะ
ภาษีของประชาชนค่ะ ลูกค้าค่ะ
ค่ะใช่ค่ะพี่ ก็คือซื้อรถมือสองไม่ต้องเปรียบเทียบแบบนั้นจะไม่สบายใจเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ
ที่จริงใช่ไม่ต้องคิดแบบนั้น
ยังไงเราก็ถูกกว่าประหยัดกว่ามือหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้รถสวยรถดีนะคะ สภาพดีมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ NISSAN MARCH นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไมล์วิ่งแค่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องคิดเลยเลย ใช้ได้แบบชิลๆได้อีกหลายปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคา สามแปดห้า เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ลองเข้ามาดูที่ร้านของเราได้ เปิดทุกวันเลย น้องหญิงหยุดวันไหน
ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะพี่ฟ้าอ่า
อ่า ไม่หยุดนะ เดือนนี้จะปัง
ยังปังอยู่ยังไม่หยุดนะคะ
เออ
เอาเงินก่อน
ค่ะ โอเค
นะคะ
อ่า มาได้ทุกวันนะคะ เจอพวกเราที่นี่เลยนะคะ พรุ่งนี้เราก็อยู่ที่นี่
พรุ่งนี้ก็อยู่กันที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะแปดโมงครึ่งนะคะ หยุดอีกที ปิดอีกทีประมาณ หกโมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าหากว่ามาไม่เจอพวกเราโทรหาพี่กี้ก็ได้
โทรหาถาม อย่างสมมุติว่าลูกค้าไม่รู้แผนที่อย่างเงี้ย ไม่รู้พิกัดร้าน โทรหาเบอร์พี่กี้พี่หมวยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ไมล์ สี่พัน กิโลเท่านั้น
นี่
ขายถูกอีกเหมือนกันนะคะราคาไม่ไกลกันมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนโฉมเดียวกันหมดเลยนะคะ พี่สภาพสวยสภาพดี สามเก้าเก้า ใช่ไหมน้องหญิง
ใช่ค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าขาสภาพป้ายแดงต้องบอกคำนี้เลยนะคะ
อืม
ป้ายแดงมากๆเลย เพราะอะไร เพราะเลขไมล์แท้ไมล์จริงที่เช็คศูนย์นิสสันได้เลยนะ ลูกค้าบางคนจะแบบว่าไมล์แค่
อ่า
สี่พัน โลจริงเหรอ ที่เช็คได้เลยนะคะ ไมล์จริงไมล์แท้แน่นอน ดูจากสภาพนะคะ กลิ่นภายในดูจากเบาะก็รู้แล้วนะคะ ว่าเป็นรถใหม่
สวยงามค่ะ อ่าโอเคค่ะ
โอเค
วันนี้ก็
หน้าตาประมาณนี้เลย
เบาๆนะคะไม่หนักนะคะ วันนี้เบาๆ วันพรุ่งนี้ก็เปิดตามปกติ วันพรุ่งนี้วันอย่างหญิงวันอาทิตย์เหรอ
อะไรนะคะ
วันพรุ่งนี้วันอะไร
พรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วค่ะลูกค้าขาสุดสัปดาห์วันนี้วันเสาร์แล้วนะคะเป็นวันเด็ก
อ่าโอเค วันนี้วันเสาร์เนาะ เนี่ยกันมาหูเรื่องเลยพี่ฟ้าเนี่ย
ยากการบอกหูเรื่องคำขวัญวันเด็กอะไรอย่างยังบอกหูเลย
อ่าเพิ่นพาลูกเพิ่นไปแอล เพิ่นพาลูกเพิ่นไปแอล
เจ้า
เราไม่มีลูกเหรอ
มีแต่ไม่ได้พาไปนะคะให้เที่ยวแถวบ้านพอให้ลูกสาวเที่ยวแถวบ้านพอละเองอะ
อ๋อ โอเค
นะคะค่างวดของคันนี้ก็
ค่ะ
หกพัน กว่าบาทเนาะ
ค่ะใช่ค่ะนี้ไม่เกิน เจ็ดพัน
ค่ะ
คันนู้น หกพันสี่ร้อย ไม่เกิน หกพันห้าร้อย
ค่ะ
คันนี้ ห้าพัน สะดวกค่างวดเท่าไหร่นะคะ สามารถจิ้มไปคันนั้นได้เลย
ได้ค่ะ
เนาะมีรถทุก segment ให้เลือกนะคะ
ใช่เลย
อ่าเอ็ม จี นะคะ เข้ามาใหม่นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ
เอ็ม จีปีหกสิบนะคะ
ลูกค้า
เอ็มจีสาม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไม่สี่หมื่นโลนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากนะคะ พี่ท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะคันนั้นตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ดีมีสลูปนะคะ ทุกอย่างมีหมดเลยตัวท็อปนะคะ โอเค
ใช่ค่ะลูกค้า
มีพี่อยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมมีไหมคะ
มีใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะ
ไปดู เอ็มจีนิดนึงไหม
ป่ะไหนๆก็พูดถึง เอ็ม จี ไปดู เอ็ม จี นิดนึงนะคะ
มีสีแดงด้วยนะน่ะ
พี่ขาจองเพียงหกสิบหกบาทนะคะอย่าลืมนะคะลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะหกสิบหกบาทนี้ให้โอกาสทุกคันในร้านเลยนะแต่ขอพร้อมทำสัญญาภายใน สองถึงสาม วันนะเจ้า
วันนี้เอาไปเปลี่ยนฟิล์มมาแล้วเนี่ย
อ่าเปลี่ยนฟิล์มมานะคะลูกค้าขาคันนี้
อ่าเดี๋ยวล้างให้ใหม่หมดเลยรอบคัน
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่นะคะตรงไหนจะต้องที่ทำความสะอาดต้องดูดฝุ่นอะไรเดี๋ยวดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะคะ
ค่ะคันนี้ได้เบาะหนังเลยนะน้องหญิง
อืมได้เบาะหนังเลย
ตัวท็อปเลยนะคะ เอ็ม จี สาม คันนี้นะ
หน้าจงหน้าจอ
สองเจ็ดเก้า นะเจ้า สองเจ็ดเก้า นะ ไม่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะพี่ รถปี หกสิบ นะคะ รถ หก ปีนะคะ ไม่พอดีนะคะ ลูกค้าขา ไม่น้อยไม่มากพอดีพอดี
ค่ะ
ใครที่หา เอ็ม จี ใช้งานอยู่แบบไม่อยากดาวนะคะ มาคันนี้ได้เลยนะคะ สวยมาก
สวยจริงคันนี้นะคะขับดีมากๆเลยเคยขับละ
อ่ะเอ็มจีสีแดงไปพี่หญิง
ต่อไปเป็นสีแดงใครชอบสีแดงลูกค้าอาจจะบอกว่าอุ้ยสีเหลืองมันดูแบบยังไม่ชอบเท่าไหร่นะคะขอเป็น เอ็ม จี สาม และเป็นสีแดงได้ไหมมาเลยนะเจ้านี่เลยสีแดงนะคะคันนี้เป็น เอ็ม จี สาม เหมือนกันลูกค้าขาคันนี้ปีหกสี่ปีหกสี่ตัว V นะคะลูกค้าค่ะต้องบอกก่อนคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะเครื่องยนต์นะ หนึ่งจุดห้า แล้วนะพี่ฟ้าใครว่ารถเล็กนะคะเครื่องจะเล็กนะคะแต่คันนี้บอกเลยลูกค้าจะได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า และเป็นแบรนด์ เอ็ม จี ตัว V ปีหกสี่นะคะคันนี้ขายถูกอีกแล้ววิกกี้ขาย สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะจองหกสิบหกบาทลด สองหมื่น เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
สามแปดเก้า
บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ สวยสภาพดีนะคะสำหรับคันนี้
จะบอกว่า เอ็ม จี เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำสีแดงออกมาได้สวยมาก
ใช่ค่ะ เราขายดีด้วยนะ
ขายดีที่สุดเลย
สีเหลืองสีแดงนะคะ มีตอบโจทย์ลูกค้าทุกประเภททุกแบบเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ
คันนี้เป็นตัว V เบาะเขาก็จะเป็นลวดลายแบบลายสก๊อต แต่เป็นผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ลายสกอยนะ
เหรอ สก๊อตเนาะ
เออ
ลายสก๊อต สก๊อยผ้าก่อน
อ่า เออ
<laughs>
โอเค เราก็จะฝากร้านของเรานิดนึงนะคะ ร้านของเรานะคะ ติดกับถนนเส้นวงแหวนรอบสองทางไปศูนย์ราชการนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม บี ทู นะคะ พี่ท่านไหนที่อยากดูรถนะคะ แล้วก็อยากนอนพักผ่อนที่เชียงใหม่ สามารถพักที่นี่ได้นะคะ แล้วก็พี่ท่านไหนนะคะ ที่มาหาเราไม่ถูกสามารถโทรหาพี่กี้ก็ได้
ค่ะ
เบอร์นั้นเลย ศูนย์ แปด เก้า หก สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สาม นะคะ เข้ามาดูรถได้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
เปิดทุกวันมีรถมาให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เนาะ วันนี้
แล้วก็ฝากโปรโมชั่นเนาะ หกสิบหกบาททุกคันในร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
จองพร้อมนำสัญญารับไปเลย จองเพียง หกสิบหก บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกในทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากแบบนี้เลยนะเจ้า
ใช่ค่ะ โอเค มีใครอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะ
มีใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมไหมคะ ลูกค้ามีอยู่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนปิดไลฟ์สดนะคะ
ไปไหม ไปอีกไหมน้องหญิง ไปอีกหน่อยไหมคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมไหมคะ โตโยต้า ซี เอส อาร์ ขายหรือยัง
ซี เอช อาร์ สีแดงยังว่างค่ะ
อ่า โอเค รถหลุดจองนะคะ
จองค่ะ สีแดงค่ะ
สำหรับคันนั้นนะคะ เป็นหนึ่งคันที่ประหยัดน้ำมันเลยสุดๆเลย Toyota ซี เอช อาร์ นะคะ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายถูกมาก
จะบอกว่าคันนี้ขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าขา
เจ็ดหกห้า
ขายถูกแล้วก็
ลดอีก สองหมื่น
ลด สองหมื่น เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทที่สำคัญเช็คศูนย์โตโยต้าเรียบร้อยนะคะ มีเอกสารในรถนะคันนี้ผ่านหมดเลย เพราะเลขไมล์เพียง สามหมื่นสามพัน กิโลค่ะ ลูกค้าค่ะเป็นรถเจ้าของมือเดียวเลย
ที่จริงติดจองแล้วเนาะ
ติดจองแต่
ลูกค้าเครดิตไม่ผ่าน
เครดิตไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องขอยกเลิกไปนะคะ
รอเจ้าของใหม่
กรณีนี้ถ้าอย่างเครดิตไม่ผ่านหญิงก็คืนจองให้เขานะคะพี่ฟ้า
อ่าโอเค ดีมากเลย
ค่ะ
ไปค่ะ คันต่อไปเลย
มาเลยลูกค้าค่ะ บี เอ็ม ยังว่างนะคะสำหรับใครเป็นสาวก บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน โอ้โห จะบอกว่าฮอตมากถ้ามาอยู่ในชาลีคา ไปมอเตอร์โชว์เป็นอันได้ขาย ตอนนี้นะคะมีมาสองคันนะเจ้าสีดำเป็นตัว X Line นะคะลูกเอ้ยไม่ใช่เป็นตัว M Sport ในส่วนของสีดำเป็นตัว M Sport นะคะ ลูกค้าค่ะก็จะมีพวกล้อแม็กนะคะ กระจังหน้าแล้วก็พวงมาลัยต่างๆเนี่ยเป็นชุดแต่งของเขา M Sport จากโรงงานเลย แล้วอีกคันนึงนะคะ เป็นสีขาวลูกค้าขาคันนี้จะเป็น X Line นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน X Line แล้วแต่ลูกค้ามาเลือกได้เลยทั้งสองคันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาททั้งสองคันเลย เจ้าแล้วก็ได้ส่วนลด สามหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านส แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
อาจจะมากกว่านั้น
อาจจะมากกว่านั้นถ้ามาคุยกันหน้างาน
ลองเข้ามาคุยกันใช่ค่ะ
สนใจจริงๆแบบเอาละผมจะเอาเลยพร้อมทำสัญญาเลยอย่างเงี้ยเซลล์พี่ฟ้าเซลล์พี่หญิงอย่างนี้ เดี๋ยวคุยให้
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
พร้อมปะทะ
นะคะ สองสีใครชอบดำหรือขาวนะคะ สวยคนละแบบคนละสไตล์มาเลยนะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน เป็นรถขายดีกลุ่มแบรนด์
อ่า
premium car
ใช่ค่ะ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อ่าไปเลยคันต่อไปค่ะ
อ้าวคันต่อไปนะคะเป็น Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ หรือปี หกสอง นั่นเอง อ่าจะเป็นดี
ปีหกสาม
อ่าหกสาม เป็นดีเซลนะคะ เป็นตัวดีเซลนะคะลูกค้า
สองสองศูนย์ดี
ใช่ค่ะ สองสองศูนย์ ดี เป็นดีเซลดีก็บอกแล้ว
รถมือเดียวนะคะเนาะ
จ้า
ทะเบียนสวยเก้าห้าเก้าหก
ทะเบียนสวยจริง
จริงนี่ต้องล็อกนะเนี่ย เก้าหน้าเก้าหลัง
จะเอาป้ายทะเบียนนี้ก็ได้นะที่จริงอ่ะ
จะจะได้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวทำให้นะคะ สนใจนะคะพี่สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท สี่หรือสามนะก็ลืมเลย
สองสามเก้า
สองสามเก้านะคะ
ใช่ค่ะ
สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทให้ส่วนลดเลย
สูงสุด
ห้าหมื่นบาท
โอ้โห สุดยอดไปเลย
ให้ไปเลยนะคะ เหลือเพียงสองล้านสามแสนสี่หมื่นบาท
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาไปเลย
เบนซ์เราก็มีนะลูกค้า ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะคะ ตอนนี้ยังเหลือคันนี้นะ
ค่ะ สีขาวไปแล้ว
พี่ๆ ต้องรีบมานะคะ เอ สองร้อย ยังว่างอยู่นะคะ ฮอตอยู่นะ
ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มเบนซ์สีขาวก็จะเป็น เอ สองร้อย นะคะ ลูกค้าขาหน้าจอโห เครื่องบินอวกาศ
อืม
ข้างในหรูมากนะคะ หน้าจอสวยมากระบบภายในเป็นระบบใหม่นะคะ
สปาเรียบร้อย
สปาเรียบร้อยคันนี้ เอ สองร้อย หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท ลูกค้าขา
จัดไป
จัดไปเลย
จ้า โอเค
เอาคันไหนต่ออีก
มีไหมคะ มีใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมไหมคะ สวัสดีพี่ต่อด้วยนะคะมาช้าแต่มานะ
กำลังมา
พี่ต่อไปเที่ยวไหนมาคะ อ่า โอเค วันนี้ก็แบบ
พี่ต่อกำลังโผล่มา
วันนี้คนดูก็แบบเบาๆพาลูกหรือว่าครอบครัวไปพักผ่อน
ใช่ค่ะ
นะคะ พวกเราก็จะขออนุญาตพาพ่อกับแม่ปะกับลูก
พาเด็ก
พาเด็กๆไปทานข้าวนะคะ พาเด็ก
พาเด็ก
อ่า โอเค เดี๋ยวยังไงฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับทุกวันนะคะ เวลาเดิมค่ะ ห้าโมงเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าโมงนิดๆนะคะ ฝากติดตามรีวิวทุกวันเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถ inbox ได้ทุกคันนะคะ ยังไงเดี๋ยวพบกันสำหรับรีวิวพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน ค่ะสวัสดีค่ะ